สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ EVENT ใหม่ประจำวันนี้นะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะมีเมื่อไหร่แต่คาดการณ์ว่าจะเล่นได้แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะฮะ ก็เป็นโหมดที่จะทำให้ทุกคนสามารถได้ไอเทมระดับ Mythical ด้วยเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นฮะ หรืออาจจะน้อยกว่านั้น หรือว่าสำหรับบางตี้ที่เตรียมตัวมาไม่ดีก็อาจจะนานกว่าสักหน่อย แต่ว่าง่ายๆครับ กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมง่ายๆ แต่ว่าได้ของนี่ต้องบอกว่าแรงมากเลยทีเดียว ไฮไลท์ของ EVENT นี้ก็คือการล่าหินเขียวครับ มาแลกกล่องระดับ สามพัน เพื่อเปิดมาสุ่มไอเทมระดับ Mythical นะ ล่าหินเขียวได้เยอะก็สามารถเปิดสุ่มได้เยอะโอกาสได้ของดีก็เยอะขึ้นด้วย หินเขียวก็จะได้จากการเล่นโหมดใหม่ฮะ โหมดใหม่ที่ว่านี้ก็จะเป็นการเข้าไปล่าบอสฮะ จัดตี้ห้าคนเข้าไปแข่งกันสร้างความเสียหายใส่บอส ยิ่งสร้างความเสียหายได้เยอะ ก็ยิ่งได้หินเขียวเยอะตามไปด้วย เพียงแต่ว่าการเล่นในโหมดนี้จะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าปกติเนี่ยการจะได้เงินในเกมของเราเนี่ยจะต้องเข้าไปตี creep เพื่อ drop เงินมาเอาเงินไปซื้อไอเทม แต่ในโหมดพิเศษเนี้ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะเลเวลของฮีโร่ทุกตัวเนี่ยจะเริ่มต้นที่เลเวลสิบหกเท่ากันหมด ไม่ต้องเก็บเลเวลไม่ต้องตี creep ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแล้ว แต่ฮีโร่ทุกตัวจะไม่มีเงินมาให้ครับ ที่เราจะใช้ในโหมดนี้เนี่ยเราจะต้องนำ ingot ไปแลกครับ มี ingot เยอะก็สามารถซื้อไอเทมได้เยอะ มี ingot น้อยก็ซื้อไอเทมได้น้อย ไม่มี ingot ก็ซื้อไอเทมไม่ได้เลยครับ ดังนั้นถ้าไม่มี ingot การสร้างความเสียหายใส่บอสในโหมดนี้ก็เป็นเรื่องยากมากเลยทีเดียว ingot เนี่ยก็เป็นเหรียญทองครับที่หาได้จากการเล่นโหมดทั่วไปนะ ที่สะสมกันมาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อน ใครมีอยู่เยอะก็กำไรหน่อยครับ ช่วงนี้ใครที่มีอยู่น้อยก็ตอนนี้ก็ต้องหากันจ้าละหวันเพื่อเข้าไปเล่นโหมดนี้กัน ในส่วนของการหา ingot เนี่ยเราก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะ คาดว่าทุกคนตอนนี้ก็คงพอจะมีอยู่แล้ว แล้วก็รู้วิธีหากันแล้วล่ะ แต่ส่วนที่เป็นประเด็นสำหรับวันนี้ก็คือการเข้าไปล่าบอสครับ หลายคนอยากรู้ครับว่าบอสมันมี skill อะไรบ้าง เก่งไหม กระจอกไหม แล้วจะต้องล่ามันยังไงฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายกันว่าบอสในโหมดนี้จะต้องล่ามันยังไง มอนสเตอร์ในโหมดนี้จะมีแค่ตัวเดียวครับ เป็นบอสตัวเดียว แต่ว่าบอสตัวนี้เนี่ยจะมีร่างกายสามส่วนฮะ ทั้งสามส่วนสามารถโจมตีและสร้างความเสียหายใส่มันได้นะ ส่วนหัวส่วนหางครับ มันสามารถถูกทำลายได้และทุกครั้งที่มันถูกทำลายเนี่ยจะทำให้บอสโดน stun ไปด้วยนะ แต่ส่วนหัวส่วนหางนี่ก็จะงอกออกมาใหม่เรื่อยๆฮะ ให้เราสร้างความเสียหายได้เรื่อยๆนะ ส่วนตัวลำตัวเนี่ยมันจะไม่ถูกพังครับ แล้วก็เลือดจะ regen ตลอดเวลานะ เราก็เลือกครับว่าจะทำลายส่วนหัวส่วนหางเพื่อ stun มัน หรือว่าจะเน้นสร้างความเสียหายที่ส่วนลำตัวเพื่อสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะ ก็เลือกเอาครับ รูปแบบการต่อสู้ของบอสครับ หลักๆมันก็จะเป็นการกระโดดเข้าไปโจมตีฮะ บอสตัวนี้จะกระโดดตลอดเวลานะ พุ่งเข้าใส่เป้าหมายฮะ พยายามพุ่งเข้าใส่ฮีโร่นะ การโจมตีของมันแต่ละครั้งก็จะมีการ knockback ครับ ผลักเราให้กระเด็นถอยหลัง หรือไม่ถ้าเกิดอยู่ใกล้ตัวมันนานๆเนี่ยมันจะกระทืบ stun รอบๆตัวด้วย นอกเหนือจากการกระโดดโจมตีของมันแล้วเนี่ย พอมันโจมตีไปสัก สองสาม ครั้งหรืออาจจะสี่ครั้งเนี่ย มันก็จะใช้ skill ทีหนึ่ง ซึ่ง skill เนี่ยมันก็จะมีแบบสุ่มฮะนะ ก็จะมีท่าธรรมดาสองท่าครับ แล้วก็ท่าใหญ่สี่ท่านะ เราก็ต้องระวังให้ดีครับ เพราะท่าพวกนี้สามารถฆ่าเราให้ตายได้ทันทีเลยทีเดียว มาว่ากันที่ท่าเล็กๆของมันก่อนนะ ท่าเล็กๆของมันก็จะมีสองท่าครับ เป็นท่าหมุนตัวนะ ท่าหมุนตัวก็ไม่มีอะไรมากฮะ สร้างความเสียหายระดับปานกลาง ผลักเราให้กระเด็นถอยหลังฮะ แล้วก็ รูปแบบการโจมตีก็จะเป็นรอบตัวของมัน ส่วนอีกท่าก็เป็นสะบัดหางครับ ก็จะสร้างความเสียหายด้านหลังของมัน แล้วก็ผลักให้กระเด็นถอยหลังเหมือนกัน ทั้งสองท่านี้ก็คือเป็นท่าที่ระยะเวลาแสดงผลสั้นๆฮะ มันจะแสดงเอฟเฟกต์แป๊บเดียวนะ แต่ก็ถือเป็นท่าพิเศษของมัน ส่วนที่เหลืออีกสี่ท่าก็จะเป็นท่าใหญ่ครับ เวลาแสดงผลค่อนข้างนานครับ นะ ท่าแรกก็จะเป็น ปล่อยลูกบอลน้ำครับ ปล่อยลูกบอลน้ำเนี่ย ท่านี้มันจะปล่อยลูกบอลน้ำออกมาจำนวนมากฮะ ยิ่งอยู่ใกล้โอกาสโดนลูกบอลน้ำก็ยิ่งหลายลูกฮะ เพราะฉะนั้นเวลามันปล่อยท่านี้ออกมาก็ต้องพยายามหลบอยู่ห่างๆมัน อยู่ใกล้มันโดนสักสามลูกก็ตัวระเบิดได้ทันทีฮะ ท่าที่สองก็คือท่าพายุหมุนฮะ ท่าพายุหมุนเนี่ยมันจะเป็นการสร้างลมกระแสลมฮะ ทำให้เราเดินไม่สะดวกนะ เดินไปข้างหน้าบางทีอาจจะโดนผลักมาข้างหลัง หรืออาจจะเดินไปข้างหลังอาจโดนผลักมาข้างหน้านะ และระหว่างที่พายุมันหมุนอยู่เนี่ยก็จะมีน้ำพุลอยขึ้นฟ้าสร้างความเสียหายใส่เราด้วยเช่นกันฮะ ท่าที่สามครับก็จะเป็นท่าปล่อยหินกลิ้งครับ มันจะปล่อยหินออกมาห้าลูกครับ ตามจำนวนฮีโร่นะ กลิ้งเข้าทับฮีโร่ของเรานะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเดินหลบจนนานพอเนี่ย หินมันก็จะระเบิดไปเองฮะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากรออยากรีบสร้างความเสียหายใส่บอสก็ยอมโดนมันไปเลยฮะ แล้วก็ยืนยิงแลกบอสเอานะ เพราะ ระหว่างที่หินยังกลิ้งไม่หมดบอสมันก็จะพยายามยืนไล่ skill อยู่นิ่งๆฮะ ส่วนท่าสุดท้ายก็เป็นท่าจับกัดฮะ มันจะเข้าไปจับฮีโร่หนึ่งตัวแล้วก็ฟาดฟาดฟาดเอาหน้าถูพื้นเอาหน้าถูพื้น ท่านี้ไอ้คนที่โดนก็จะซวยหน่อยฮะ โดน damage อยู่เรื่อยๆฮะ แต่ว่าเพื่อนสี่คนที่เหลือก็ยิงฟรีถือเป็นท่าที่ ให้กำไรเรามากที่สุดแล้วฮะ วิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรมาก ระหว่างที่มันกระโดดโจมตีหรือว่ามันตีท่าสั้นๆเนี่ย เราก็ ต้องพยายาม step หลบแล้วก็ยิงมันไปเรื่อยๆฮะ หลบทีสร้างความเสียหายทีไปเรื่อยๆ เวลาที่มันปล่อยท่าใหญ่ก็เป็นจังหวะที่เราจะสร้างความเสียหายได้เยอะฮะ ถ้าเราหลบ skill ได้แล้วก็รัวสร้างความเสียหายใส่มันเลย เรื่องรูปแบบการจัดปาร์ตี้หรือว่าเรื่องกลเม็ดในการหลบ skill บอสก็ต้องไปศึกษากันเอาเองฮะ ไปจัดตี้ไปลองผิดลองถูกกันเอาเอง เพราะอธิบาย skill อย่างนี้เนี่ย หลายคนก็คงจำไม่ได้ฮะ ต้องเข้าไปลองถึงจะรู้ฮะ ซึ่งโหมดนี้ก็ไม่ใจร้ายใจดำมากฮะ มันจะมีโหมดฝึกซ้อมให้เราลองก่อน ซึ่งเข้าไปลองได้โดยที่ไม่เสียอะไรครับ ไม่เสีย ingot ไม่เสียเลเวลนะ เสียแค่เวลาเข้าไปซ้อมแค่นั้นเองฮะ เราสามารถลองได้จนกว่าจะพอใจแล้วก็ ค่อยไปลองของจริงกัน เรื่องที่น่ารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือในโหมดนี้จะมีไอเทมพิเศษโผล่มาหลายๆชิ้นฮะ อย่างเช่น Desolator ฮะ มีดเจาะเกราะขั้นสอง หรือว่าชุดเกราะที่จะทำให้ตัวมันสามารถแทงบอสได้ดีขึ้น หรือว่ารองเท้าที่มีความสามารถเหมือน Force Staff ฮะ ผลักตัวเองให้สไลด์ได้นะ ซึ่งไอเทมรองเท้า Force Staff เนี่ยมีความสำคัญในการเล่นโหมดนี้มาก แนะนำให้ซื้อกันทุกคนฮะ สำคัญมากเลยทีเดียว นอกเหนือจากไอเทมพิเศษที่สามารถหาได้ในโหมดนี้เท่านั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีไอเทมพลุสามแบบครับ พลุเนี่ยก็จะสามารถสร้างความเสียหายใส่บอสฮะ หรือว่าหยุดบอส หรือว่า ล็อกการเคลื่อนที่ของบอสเอาไว้ได้นะ ก็ไปดูกันเองครับ เป็นไอเทมในเกมสามแบบที่เป็นพลุ ในกรณีที่เราสู้บอสแล้วเผลอตายขึ้นมาเนี่ย โหมดนี้ก็จะมีจ่ายเกิดนะ จ่ายเกิดราคาถูกมากแค่หนึ่งเหรียญครับ แต่ว่าพอจ่ายเกิดมาแล้วมันก็จะติด cooldown เหมือนจ่ายเกิดทั่วไปนะ ดังนั้นเราก็พยายามเลี่ยงที่จะไม่ตายดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าเกิดตายยกตีขึ้นมาเกมจะ over ทันที แต่นอกเหนือจากการจ่ายเกิดแล้วก็มีวิธีชุบชีวิตเพื่อนครับ โดยการ ไปกดคลิกที่สุสานของเพื่อนแล้วก็รอ delay ฮะ แต่ก็ค่อนข้างยากครับ เพราะบอสก็พยายามจะเข้ามา stun เราตลอดเวลานะ ต้องรอจังหวะที่บอสไล่ท่าใหญ่ หรือว่าจังหวะที่บอสกำลังไล่เพื่อนเราอยู่ ถึงจะชุบเพื่อนเราได้นะ พยายามอย่าให้ตี้เราตายครับ ยิ่งเราอยู่ในโหมดนี้ได้นานก็ยิ่งสร้างความเสียหายได้มากขึ้นไปด้วย เรื่องการจัดปาร์ตี้แล้วก็เรื่อง step ในการล่าบอสเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการวางแผนแล้วก็ฝึกซ้อมกันส่วนตัวฮะ โดยเฉพาะ step ในการล่าบอสเนี่ยต้องบอกว่า ต้องไปดูเองนะถึงจะจำได้ว่าแต่ละท่ามันทำอะไรได้แล้วต้องหลบยังไงนะ ก็ไปลองผิดลองถูกกันเอาครับนะของแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวเราจะพยายามหาเทคนิคแล้วก็ trick ดีๆฮะในการล่าบอสตัวนี้ เพราะว่า เป็นโหมดที่พัม mythical ทั้งทีนะ จะไม่มีเทคนิคก็คงไม่ได้ เดี๋ยวไงตอนเย็นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีว่าจะมีอะไรมาอัปเดต ก็รอติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจหรือว่า คลิปที่เราจะโพสต์กันอีกทีนะจ๊ะ